มา congrats ให้กับน้อง Moonlit Floor จูบย้อยจันทร์ของลิซ่ากันดีกว่านะครับ เพราะว่าในตอนนี้มีสถิติใหม่ออกมาว่า Moonlit Floor Kiss Me ของลิซ่านั้นมียอดโพสต์ใน TikTok ทะลุ 1.1 ล้านครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่ดูเหมือนว่าจะเงียบๆนะครับ แต่ว่า no จ้ามาเรื่อยๆเลย ตอนนี้ยอดใช้งานแผ่นเสียง Moonlit Floor ทะลุ 1.1 ล้านโพสต์ มาแบบเรื่อยๆ แต่ว่าเรื่อยๆ ที่มันอลังการที่สุด ยังไม่พอ Moonlit Floor ยังกลับเข้าสู่ชาร์ต Billboard Adult Contemporary Chart อีกครั้งด้วยนะครับ แถมยังครองอันดับนะครับนานที่สุดเลยของเพลง K-pop ที่อยู่ในชาร์ตนี้ ตอนนี้ล่าสุดคือสัปดาห์ที่ 27 ไปแล้ว Contemporary นั้นเป็นชาร์ตที่เป็นแทบจะออฟไลน์เลยนะครับทุกคนจะเป็นชาร์ตเกี่ยวข้องกับฝั่งวิทยุด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่เจาะยากมาก แต่ว่าลิซ่ายังพา Moonlit Floor ของเรานั้น ไปเจาะมาแล้วนะครับ เข้าสู่week ที่ 27 แบบสวยๆ แบบเลิศๆไหนใครเป็นแฟนคลับของเพลง Moonlit Floor Lisa นะครับ มาคอมเมนต์แสดงความดีใจกันได้เลย ใช้ไปแล้วกี่ครั้งใน TikTok Account ของตัวเอง เพราะว่าในตอนนี้เป็นเพลงที่หวานมากๆ และยิ่งเข้ากับฤดูหนาวแบบนี้อีก โอ้เหมาะที่สุดกับการใช้ Moonlit Floor และอีกหนึ่งโมเมนต์ที่เราจะมาเสิร์ฟกันนะครับ เป็นโมเมนต์ที่เป็นลายเซ็นดีกว่า เพราะว่าทางอมอโตเกียวนะครับเขาได้มีการอัพรูปลงใน IG Story ของตัวเอง พร้อมกับแคปชั่น "Thank you for always shopping with us" เป็นรูปภาพลายเซ็นนะครับของลิซ่าแล้วก็พี่เจนนี่ แต่ว่าเขาเหมือนจะไม่ได้ไปวันเดียวกันนะครับ ลายเซ็นของลิซ่ามีการประทับตาเอาไว้ว่าเป็นวันที่ 19 มกราคม 2026 เขียนว่า Lisa from Blackpink และอีกหนึ่งลายเซ็นก็เป็นของพี่เจนนี่นะครับ ดูเหมือนพี่เจนนี่นั้น จะไปวันที่ 20 มกราคม ถัดกันอีก 1 วันเท่านั้นเอง เขียนว่า Jennie from Blackpink เหมือนกัน ซึ่งร้านอมอโตเกียวนะครับ จะเป็นร้านสินค้าวินเทจมือสอง เป็นร้านกระเป๋าแบรนด์เนมต่างๆนะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วลิซ่านั้นบอกว่าตัวน้องไปที่ญี่ปุ่นทีไรต้องไปซื้อของวินเทจกลับมาทุกที เพราะว่าเป็นประเทศที่มีของวินเทจถูกตาถูกใจลิซ่าเยอะมาก ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องไป F ชิ้นไหนมาจากอมอโตเกียว เดี๋ยวอาจจะมีเอามาใส่สปอยให้เราได้ดูกันนะครับ แต่ว่าเป็นโมเมนต์อีกหนึ่งโมเมนต์ละกันที่ทางอมอโตเกียวนั้นเข้ามาอัพลง IG Story เอามาอวดว่านี่สองสาวจาก Blackpink เข้ามาร้านพวกเราด้วยนะ ทางลิซ่าแล้วก็เจนนี่ แต่ว่ามากันคนละวันก็ถ่ายรูปลายเซ็นเอามาให้ดูเลย เขียนลายเซ็นแปะผนังไปเลยนะครับ เก๋ๆไม่มีใครมาลบได้แน่นอน เอาโชว์ไปเลยว่านี่แหละ 2 ตัวแม่ระดับโลกเขาก็มาเยือนร้านของเราด้วย วันนี้ดีเดย์วันที่ 1 ของฮ่องกงนะครับ มารอดูดีกว่าโชว์จะเป็นยังไง ชุดของลิซ่าจะอลังการแค่ไหน และ Elastigirl จะมีอยู่จริงไหมที่ฮ่องกงตามที่แฟนฮ่องกงเขาเดาๆกันว่าลิซ่าจะเอา Elastigirl มาขึ้นด้วยนะ ไม่แน่อาจจะเป็นจริงก็ได้ ทุกคนคิดว่ายังไง คอมเมนต์เมาท์มอยกันนะครับ คอมเมนต์เมาท์มอยกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ